3 วิธีลดตัวบวมจากโซเดียมมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อที่ 1 ครับดื่มน้ำให้เพิ่มมากขึ้นครับ การดื่มน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นการช่วยทำให้ร่างกายนะครับมีการขับโซเดียมที่มีมากในร่างกายครับให้ออกไปครับเมื่อไหร่นะครับถ้าหากเรามีโซเดียมร่างกายมากนะครับแล้วเราไม่กินน้ำเข้าไปนะครับตัวโซเดียมเองนะครับก็จะมีการดึงดูดน้ำจากส่วนต่างๆร่างกายครับเข้าไปเก็บสะสมไว้ครับทำให้ตัวของเรายังบวมอยู่งั้นครับและมีการขับออกมาครับข้อที่2นะครับทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงครับการทานโพแทสเซียมนะครับมีส่วนสำคัญมากในการลดการบวมที่เกิดจากโซเดียมนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเราทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงเข้าไปนะครับตัวของโพแทสเซียมเขาก็จะไปทำการขับโซเดียมนะครับที่มากเกินความต้องการของร่างกายนะครับออกมาในรูปของปัสสาวะนะครับเพิ่มมากขึ้นทำให้ตัวของโซเดียมลดลงครับและเมื่อโซเดียมลดลงปุ๊บก็จะทำให้ร่างกายลดการบวมน้ำเกิดขึ้นครับและผักผลไม้ที่เราควรทานมีอะไรบ้าง เช่น แตงกวาครับหน่อไม้มะเขือเทศครับส่วนผลไม้ที่ควรทานนะครับก็ได้แก่กล้วยครับน้ำมะพร้าวครับในกลุ่มผลไม้พวกนี้นะครับก็จะมีโพแทสเซียมสูงครับทำให้ขับโซเดียมออกมามากขึ้นครับข้อที่3นะครับรับประทานอาหารที่มีโซเดียมต่ำครับและออกกำลังกายครับผมส่วนการออกกำลังกายนะครับร่างกายนะครับก็จะมีการขับเหงื่อออกมาครับและเหงื่อนี่เองครับมีการนำพาโซเดียมที่อยู่ในร่างกายออกมาครับและระหว่างออกกำลังกายนะครับหากเราทานน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับร่างกายของเรานะครับมีการพาโซเดียมออกมาในรูปของเหงื่อนะครับได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับทำให้ปริมาณของโซเดียมในร่างกายนะครับลดน้อยลงครับ